มีหลักธรรมะ สั้นๆที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะ เป็นอีกนัยยะหนึ่งของ อริยสัจ สิ่งที่เราจำกันมานะก็คือ ทุกข์นะเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ สมุทัยนะเหตุเกิดของทุกข์เป็นสิ่งที่ควรละ นิโรธคือความดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง แล้วก็มรรคนะหนทางปฏิบัติเพื่อให้ดับไม่เหลือแห่งทุกข์ควรทำให้เจริญ นั่นคือสิ่งที่เรา ได้จำกันมานะแต่อีกนัยยะนี้นะพระศาสดาได้ตรัสเอาไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายธรรมสี่ประการเหล่านี้ นะสี่ประการเป็นไฉน ก็คือ ธรรมที่ควรรู้ยิ่งด้วยปัญญา นะ แล้วพึง กำหนดรู้ก็มี นะ ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วพึงละเสียก็มี นะธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญา แล้วพึงทำให้เจริญ ก็มี นะ แล้วก็ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วพึงทำให้แจ้ง ก็มี นะ ภิกษุทั้งหลาย นะ ก็ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วเนี่ย พึงกำหนดรู้เป็นอย่างไรนะ พระศาสดาตรัสว่า สิ่งเหล่านั้นคือ อุปทานขันธ์ห้า นะภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่า ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้ว พึงกำหนดรู้ นะนั่นคือความยึดมั่นถือมั่น ในรูปในเวทนา ในสัญญาในสังขาร แล้วก็ในวิญญาณ นะ ก็ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วเนี่ย พึงละเสีย เป็นอย่างไร นะก็คือ สิ่งที่เรียกว่าอวิชชาและภวตัณหา นะ เนี่ยภิกษุทั้งหลายเนี่ยเราเรียกว่าธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญา แล้วพึงละเสีย นะก็คือสิ่งที่เรียกว่าอวิชชาคือความไม่รู้ แล้วก็ภวตัณหานะคือตัณหาในความอยากได้อยากมี อยากเป็นนะ ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วเนี่ย พึงทำให้เจริญเป็นอย่างไรนะ ก็คือสมถะ และวิปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วเนี่ยพึงทำให้เจริญนะคือสิ่งที่เรียกว่า สมถะก็คือเจโตวิมุตติ และปัญญาที่เรียกว่าปัญญาวิมุตตินะเป็นสิ่งที่ พึงทำให้เจริญ นะ ก็ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้วเนี่ยพึงทำให้แจ้งเป็นอย่างไรนะก็คือสิ่งที่เรียกว่า วิชชา และก็วิมุตตินะภิกษุทั้งหลายเนี่ยเราเรียกว่าธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้ว พึงทำให้แจ้ง นะคือสิ่งที่เรียกว่าวิชชาคือความรู้ นะในความเป็นจริง นะก็แล้ววิมุตติคือความหลุดพ้นนะ ทั้งหมดทั้งมวลนะนี่แหละคือธรรมสี่ประการนะ ที่พระศาสดาตรัสไว้อีกนัยยะหนึ่งก็คือธรรมที่ควรกำหนดรู้ควรละ ควรทำให้เจริญ และก็ควรทำให้แจ้ง นะ นี่คือธรรมะสั้นๆนะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์นะและลำดับต่อไป และที่สำคัญนะ ให้กดติดตามด้วยครับ